สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้พวกเราเนี่ย หลังจากที่สนุกกันมาหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน ครับต้องเรียกพี่สิลูก โอเค หลังจากที่สนุกกันมาหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน เสียงผมไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คเอาท์แล้วก็จะเดินทางกลับที่ จังหวัดระยองนะฮะ เมื่อวานเราแนะนำถึงใคร
แต่เก่า เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนเขาไปทำข่าว
นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้คิดเตรียมก่อน ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเรือแล้ว เป็นเวลา 12:48 น.นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ว่า เพื่อนๆเราที่ไปด้วยกันนี่มีความสุขมากน้อยแค่ไหน
นะ
ครับขอเชิญคุณแจงครับ
แจ้งเป็นไงครับแจ้ง
คุณแจงเป็นไงบ้างครับ ช่วยเล่าความรู้สึกของทริปนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
อ๋อ ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ นั่นแหละค่ะ
อะไรฮะ
น่ารัก
นั่นนะฮะ
น่าเกลียดหรือน่ารัก
แล้วไปเมื่อคืนเป็นไงฮะเมื่อคืนเป็นไงฮะ
น่ารักค่ะน่ารัก เมื่อคืนก็โอเคค่ะ
เหรอฮะ
เหล้าเมาดีอะ
อ๋อ
โอ้เราเมาดิ
โอเคครับคุณเทียน
ครับ
ไม่ทันแล้วใช่ไหมฮะ
คุณเรียนเป็นไงคุณเรียน
ทานทาน
ทันไหมทันไหม
ทาน
โอเค ไปขึ้นรถขึ้นรถ
บ๊ายบายสนุกมากเลยบ๊ายบายสนุกมากเลยเจอกัน
เดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่า
Trip หน้านะคะ
อ๋อ
แหม
ไปด้วย